สวัสดีจ้า ไปยามโต้งนำกันเด้อค่ะพี่น้องลงไปยามโต้งตอนดึกค่ะ
ไปไหม
สบายดีป่าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เออไปมึงโต้งมึงตาล
เอา
พาน้องบิ๊กไปยามโต้งก่อน
ผู้ชายคนนี้ครับ
ไปเบิ่งนำกันพี่น้องที่ได้หรือบ่ได้คะ น้ำลายแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำลงมาหลายแล้วค่ะ
อืมนะ
ไปลุ้นนำกันเด้อค่ะสิได้บ่ น้องบอยบ่สบายค่ะบ่มาค่ะมาแต่น้องบิ๊กค่ะ
เท้ากับเดียวสิบ่มากที่กันละ
ฮะ
เท้ากับสิบ่มากที่กัน
เฮาก็สิบ่มาคือกัน
เออไปดีเลยรู้ดัง
เป็นผีใส่หูดังนะสิได้
เออ เชื้อขนาด
<laughs> อึดมองเป็นแท้ หูดังกับหูดังน้อยๆอยู่นะ
เออ
นี่นี่มันมันเริ่มที่มากเลยเนี่ย
ซ้ำกับปั้นนี่
มันน่าจะพอนั่นเข้าตรงนี้ อยู่นี่เข้า
เขาซ้ำกับบ้านนี่เขาโจ๊กออกลูก
เข้า
<laughs>
เอาลง
หูดังมึงอะไรซ้ำกับปั้นนะบ่แม่น
เอาก่อน ไม่ดังไม่ทำกับบ้านเนาะ
ลงมาสองคนกับบุกล้าลงมาเนาะบิ๊ก
อุ้ยสีละ
ย่าน <laughs> เขาบ้านก็ลงมาได้พุ่นนะพี่น้องเอ้ย
ไปไหน
เขาเจ้ามาหายำโต้งเขาเจ้าคือกัน แต่ไฟแมบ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  เอาเห็นหยังดอกบิ๊กเอ้ย
นี่
จักหน่อยก็ล่ม
เขาคอเนาะเขาคอกลาง
เขาก็ขอการ
มองพอดี ว่างง่าย
น้ำลายแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น เว้นยังไม่ได้ลายปานนี้เลยค่ะ อันนี้น้ำเยอะมากเลย ไหลลวดเลยล่ะค่ะ
ช่วงที่เราเคยก็บอกว่าพ่อ ถ้าโมเห็น พุ่งคนวันวันวันมันก่อน
เอา ฝนนี่กะ ดินเบิดมือเบิดคืนน่ะลินะ ไม่ยอมหยุดเลยโอ้ยจะล่มค่ะ ถึงแล้วค่ะถึงแล้วไปลุ้นนำกันพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน ว่าจะได้บ่
ว้าว นะดีแบบนั้นเป็นบอกดุกมัน
โอ้เห็นบ่พี่น้องปลา
บ่เห็นเลยเนี่ย
เห็นบ่ปลาคอฮะ
นี่ดิ
เอาไฟออกดูฮะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่นนั่นนั่น
โอ้
ปลาคอปลาคอ
ทางพูดเลยโอ้ โอ้เอา
กำลังสิลงค่ะพี่น้อง นี่ปลาคอ
กำลังโอ้
ปลาคอนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะปลาคอนะคะน่ะ
รู้
ปลาดุกก็มีบ่บิ๊ก
นั่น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 ไงนะ
ไปเบิ่งน้ำน้องบิ๊กค่ะ
เอออยู่ก่อนไง
ไปดูกับน้องบิ๊กก่อนค่ะ
มาลงไปดูน้ำบอลอยู่ในกัน เยี่ยม
อ่ามิแต่ขี้เหงื่อใช่ป่ะเนี่ย
มีแต่ใบไผ่
คือลมว่าบกมันจะปรากฏ
เนี่ยนะพ่อมีไก่เลือกปลาดุกสองโตพุ่น พุ่นมาเด้อ
ปลาดุกสองโตฟูน้องบิ๊กว่ะ ใช้บิ๊กใช้ เธอไปดู
หลายหลายหลาย
ไหนให้ดูหน่อยสิ
เหนือนี่หลาย
ขี้เหงื่ออะไรเอาออกลมนะมันบัง
โอเคโอเค โอเค
พี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่นั่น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 อู้ปลาดุกปลาดุก
โอ้ปลาปลา
ปลาดุกปลาดุก
เห็นบ่พี่น้องปลาลงมาแล้วค่ะโอ้ยขี้เหงื่อคือหลายแท้
กิน
เขาเอาหน้าไฟเจ๊
กิน กินเหยื่ออะไรก็ป่า
ไปไพ่อันตัวแม่น้องบอยอาม่านั่นนะ
แม่เหยื่ออะไรจะไม่หลอนหมดเลย
โคตรตัวหาม
เออเออ
โอ้ยจ้องเธอน่ะ โอ้ ปลาดุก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 ค่ะ
ปลาดุกสองโตหุ่น
อีปูนะอีปูนะ
เอออีปูตัวนั้นแต่ว่าไม่ได้เอามันนั่น
เออ แต่เงินนั่นกระต่ายพ่อมตักอ่ะเด้อ
กระตามมั้ง
เออเออ
นี่
เอ๊ะ
โอ้โห
พ่อมาตักกัน
ว้าวลูกเบิร์ดพอดี
เออ
มาแล้ว
ได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ย
เพื่อโตของนะเต็มอยู่
เออ
กระตองนะง่ายๆตรงนี้
เลือกใบตองออกก่อน
นะเฮ้ยมาดิ
อะไร
เลือกออกเลือกออกเลือกใบตองออก
เออยันปลาดุกมันแตบคือเลย
ให้พ่อมันก็เลือกเอาออกกันโลก
โอ้โหลงมาแน่
เลือกปลาดุกตับใช้มือเดียว
แมงมุมแมงมุม
มือไม่ใส่
อยู่หนังแมงมุมนะ
โอ้ปลาลูกคอกน้อยก็ยังมีอยู่
เออย่างบักลายหนึ่งเว้นฮักอันนั้นแม่อันนั้นนะ
โอ้ยโอ้ยมันออกแล้วมันออกแล้ว
ฮักเอางามเอาเลย
จะเอาอยู่บ่กระปู
เอา โอ้
เอาไปไปติดกิตามบักฮุงเนาะ
นะ คือพอป่ายังยังอยู่นะ
ปลาลูกคอกน้อยเลยนะ
โอ้ยบิ๊ก
ตรงนี้ยังใส่กล้องใช่ไหม ปลาลูกคอก
น้ำมันหยดใส่กล้องแม่
เขากัน อ่าระวังอย่าลุกใจถึงมือเด้อนอนอยู่เบิดคืน้
เดี๋ยวพี่น้องเอ ยก็ได้อยู่แล้วจ้า
ได้ลายพวงเศร้า
เออ มือเศร้าลงมาอีก
พอเอาขึ้น พอเอาขึ้นตอนมังหนึ่งก็ทำนี่ได้
เออ
ปลาเข่งนะมีแต่ปลาเข่ง
อีโบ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 
นี่ได้แล้ว
ไป
ไป
ได้แล้วจ้า
ไปเมื่อ
อันนี้ยามเมื่อคืนได้ปลาดุกง่ายตัวนึงค่ะพี่น้องลงมาน้ำทาง จับเอาเพิ่นบีมค่ะ
อืมจังบุเต้น
จังบ่เต้นค่ะ
นี่
ที่ปูได้จะกูบอกเลย
เรียบร้อยจ้า
ใช่เลยดิ จะมาพอจะลงมาเบิ่งใหม่เลยเด็ก เอาปลาคมไม่ลงปลาดุกไม่ลงหรอก
ปลาง่ายมันสิลงเลยเนาะ
นี่
ให้เบิ่งดูค่ะ
ปลาใหญ่มีแต่ปลาใหญ่ในนาโต
น้องบิ๊ก ยังดูหาม พี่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 มาเบิ่งหน้าโต้งพี่ มาเบิ่งหน้าโต้งพี่พี่ บ่แปลงทางน้ำแน่เฮ้ย ถ้าบ่ได้เอาเสียมลงมาเนาะ เอาเสียมลงมาแปลงหน้าโต้ง
ตูบตูบตูบ
ใช้ปลาดุกตัวปลาข้อตัวนี้ไปแล้ว
ไปเขา
ไปแล้วค่ะแล้วนี่นะไปแล้วพี่น้องเอ้ย ข่าวส้นเลยค่ะ สีเด็กๆแล้วพอจะสิลงเนาะพูดพูดพูดบิ๊กอย่า
ประมาณเก้าโมงเก้าโมง
ไหน
อย่าเฮ็ดแนวนั้นมันลายตา
ไหนเนี่ย
ไปเมื่อกะ
เข้าไป
ไปค่ะพี่น้องเมื่อค่ะ มือสาวลงมาหย่าไม่นะคะ น้องบิ๊กน้องบิ๊กกำลังไล่ปะก็
เอานะ เออ โอ้นี่ปะคิ
อ้าวคุบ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 แน่ประทานซ้ำ
ลงน้ำไปใช้
หางถึงแล้ว
ถามมันขึ้นมาอีก
ถาม ไปเด้อมันจะขึ้นเมื่อเท่านั้นแหละ
ที่ถามมันขึ้นมาก่อนวะนะ
มาใช่น้อง
ป่ามันลงแต่นองเห็นไหมว่าอันตัวให้อยู่ให้หน้าไปจะขึ้นมาน้องอยู่น้องไปจะลงเบื้องในไปซิวน่ะเต็มอยู่นะ มันลงบ่ได้
นี่เต๊ะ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 
ปลาดุกบ่ขึ้นไหมบะ น้ำมันไหลหนองแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำไหลลวดหนองเลยเอาเอาเจ้าปลาลูก อย่าเนื้อใจที่มันตอบไป ปวดใบไผ่ออก ปลาซิวมันมันสิลงแต่หนองนะ
หมูสับพันเหยียบตีนเฮา
โอ้ทำ ทำนี่ก้อยก้อยไปซิวนะ
เอ้ย
แล้วก็ ไม่ออก มาคือยึดเพื่อน
ไม่บ่จ๊ะ
ขึ้นมาหรือบ่จัก ยังติดใจอยู่บ่วิก ยังใกล้ป่าอยู่บ่ หน้ามันออกเลย ไป
ไปปล่อยนะ ปล่อยน้องไป
ไป
ปล่อยบ่
เออ
ป่ายัง
ไปเพียง
เนี่ยนี่ตัวนึง พอ เอาไปพอไปต้องเอาลงนองเด้อมันกินนี่
เอามาเอาไปโดน
ใส่กับตาไว้
เอาไปไหม
พอ
ลูกปลาข้อบ่คือปลาเนี่ย
เอาขึ้นทุกวันเลยแค่นี้
เอ๊ะ
ลูกมันบ่ ปลาลูกคอกมันขึ้นมาสิ
มันจะขึ้นมาให้นา
ว้า
เออเอาเอาลง
พอลงพอลงกระตาด้วยจะไปลงนอง กินปลาเลี้ยงเขานะ
นะปลาซิวนะเหยียบเลยพี่เอ้ยเหยียบปลาซิวเลยนะ
ยัง เออขี้แตกมันตาย
ขี้แตกมันตายแล้ว
บ้าบ้าบ้า น้าน้ำมุนน้ำลอยไป
มันตาย มันตายเลยยังมาไปปล่อยอยู่
ลอยไป อู้เราเหยียบไปน้ำน้ำพอดีนักมันนั่น
โอ้ยป่าจากตัวง่ายแต่แต่อย่าเงี้ยงใจ
สามสิบสองนึง
ป้าป้าเป็นเที่ยว
นะ
ไปไปเบิ่งพุงอยู่ ไปเด้อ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 
บายดีบายลุง
สบายดีตอนเช้า ตอนแรกสบายดีเพื่อน
สวัสดีค่ะมาอีกแล้วค่ะมีบ่ ยามตรงรอบสองนะคะพี่น้อง
มีมีมี
มีไหมคะ น้ำแห้งแล้วน้ำเบิดแต่ค่ะ
หลายมีบอกหลายนึง
ฮะ
มีบอกหลายนึง
จ้า
จำไปหาเย่เย่
ดูปลาก่อนนะคะ
บ่อยประคองมันออกแล้ว มึงไหนนะไม่จีออกแล้วนั่น อีตามไม่ชัว
ตัวเดียวนี่
ได้อยู่ค่ะโอ๊ยไปเนาะจะสั้นลงอันขี้เหงื่อนะ หกมาเออ อ่ะบิ๊กมา มาเร็วๆมาเร็วๆ อันนี้ อ๋อโอ้ไม่ถูก
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
ยับปากอะไรมา
โอ้ยจ้ากับปากกันนะคะ บริลาจะมาเคลียร์กันละ
อืมคือยังได้หลายกว่านี้อีก
เลย มันจะขึ้นแล้วนะ
คุณนักบอลไม่จักเสีย
จังไหน
อืม นะคะ
เลยมันจะเป็นไม่ได้
โอ้ย
ยังบ่เบิด
มันเบิดเป็น
มันจะขึ้นแล้ว
โอ้ย
ตัวเดียวนี่
เอาไหลออกเบิด
ทำไมเดี๋ยว
แหงตักแหงไร ตัวเดียวนี่ตา
ตัวเดียวจะขึ้นนะแค่
อ่ะ
มาดูนะกัน โอ้ย
ปลาดุกบ่มีบ่
บอก มีแต่ปลาขอ โอ้ย มีแต่ปลาขอค่ะ พอได้กินอีกแล้วค่ะมื้อนี้ อ้าวไป น้องบาย สุดหล่อยิ้มหน่อยเซ่ ไป พี่น้องค่ะคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่แหละเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าในเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านี่เด้อ
สบายดี
สวัสดีจ้า
ดี